สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแนนนะคะ วันนี้ค่ะแนนจะมาแนะนำนะคะ เครื่องสำอางจาก Cathy Doll by KARMART ค่ะ สิ่งที่แนนได้วันนี้เป็น CC ครีมนะคะ เขาบอกว่าเป็นตัวที่ช่วยเร่งความขาว แล้วก็มี SPF 50 บวก PA บวกบวกบวกด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังจะมีในเรื่องของวิตามินนะคะ CoQ10 คอลลาเจน แล้วก็มอยเจอไรเซอร์ถือว่าเป็นเครื่องสำอางที่รวมการบำรุงได้ดีมากๆเลยค่ะ ถามว่า CC ครีมดียังไง จะดีในเรื่องของการปรับสภาพผิวนะคะ ให้ขาวใสขึ้นนะคะ ที่แนนได้มาวันนี้มี 2 สีด้วยกัน มีเป็นเบอร์ 1 นะคะ เป็น Light Bright จะออกสีเหลืองหน่อย แล้วก็เป็นเบอร์ 2 เป็น Green สีเขียว เดี๋ยววันนี้แนนจะลองเป็นเบอร์ 1 ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ กล่องของเขามีแพ็กเกจที่เป็นลายการ์ตูนสวยมากๆ ทีนี้ตัวครีมของเขานะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้อง warm กับมือของเราก่อนนะจ๊ะ บีบออกมา นี่อันนี้คือสีที่แนนเลือกนะคะ เป็นเบอร์ 1 เนาะ ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่ารีบๆ เหมาะไหมเหมาะมาก เพราะว่าอย่างสมมติแนนรีบมากๆเงี้ยค่ะแนนก็จะทารีบๆทา CC ครีมนี้แล้วก็ ทาลิปนิดหน่อย แล้วก็ไปเรียนทาแป้งฝุ่นแล้วก็ไปเรียนได้เลย นี่แล้วก็มีการ warm ที่มือ อันนี้เป็นลักษณะของครีมเบื้องต้น ขาวหน่อยอย่าตกใจนะคะ เพราะเราจะค่อยๆเกลี่ยเราจะไม่โบกทุกสิ่งอันนี้ไว้บนหน้า เดี๋ยวแนนจะลองให้ดูเป็นทีละครึ่งหน้าก่อนแล้วกันนะคะ เนื้อครีมของเขาค่อนข้างเป็นน้ำเป็นน้ำนิดนึง ฉะนั้นเรื่องของคนผิวแห้ง อย่างแนนเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ผิวค่อนข้างแห้ง ก็จะเหมาะมากๆเลย เพราะว่าใช้แล้วจะไม่เป็นขุย ส่วนคนผิวมันก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ เพราะว่า CC ครีมของ Cathy Doll เนี่ยมีช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันด้วยนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะสาวผิวไหนเนี่ยที่ต้องการจะปรับผิวเพื่อให้ขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็เป็นการบำรุงในตัวเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดนะจ๊ะ อันนี้ทาให้ดูก่อนครึ่งหน้านะคะ ถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าข้างที่แนนทาฝั่งขวามือแนนเนี่ยจะมีความฉ่ำวาวมากกว่านะคะ แล้วก็มีความขาวขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงกับเวอร์มากนะคะ มีความอมชมพูเล็กๆตามเบอร์ที่แนนเลือกนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาลองดูเต็มๆทั้งหน้ากันดีกว่านะคะ อ้อลืมบอกไปนิ้วก่อนอื่นถ้าเกิดทาทั่วทั้งหน้าจริงๆอะค่ะ จะแนะนำให้แต้ม 5 จุดก่อนก็จะมีหน้าผาก จมูก คาง แล้วก็แก้ม 2 ข้างนะคะ แต้มเป็นจุดไว้ก่อนหลังจากเราวอร์มครีมที่นิ้วแล้ว เพื่อที่จะได้ไม่ใช้เปลืองจนมากเกินไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยก่อนทีเป็นรอบๆบางๆ ถ้าเกิดเราอยากได้ส่วนไหนขาวเพิ่ม เราค่อยเติมแต่งทีหลังได้ ทาหน้าเสร็จก็ต้องไม่พ้นทาคอด้วย เพราะถ้าหน้าขาวแต่หน้าคอไม่ขาวเดี๋ยวเขาจะมองว่าเราเป็นตัวประหลาด เอ๊ะใส่หน้ากากมาเรียนหนังสือหรือเปล่า เปล่าค่ะ หนูแต่งหน้า สังเกตได้นะคะว่าพอแนนทาทั้งหน้าเนี่ยหน้าแนนจะดูขาวขึ้นกว่าตอนที่เมื่อช่วงต้นรายการที่ผ่านมานะคะสาวๆคนไหนสนใจค่ะหาซื้อได้ตามช็อปของร้าน KARMART หรือทดลองใช้ใน 7-Eleven ก่อนได้นะคะบ๊ายบาย